ช่างตอตรวจบ้านจบโรงเรียนอะไรกันมาบ้างคะ
ผมช่างมินนะครับ จบจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
ผมช่างเมฆนะครับ ก็จบโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเหมือนกันครับ
ผมช่างบุญเอกก็จบมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเหมือนกันครับ
ฮะพวกเราจบสวนกุหลาบหมดเลยเหรอ
อุ้ย บังเอิญเกิน
อ้าวช่างวินจบรุ่นอะไรมา
ผมรุ่นร้อยสามหกครับ
ช่างบุญเอก
ร้อยสามหกเหมือนช่างบินครับ
เฮ้ย
อ้าวร้อยสามหกกันนะ
รุ่นเดียวกันนะ
ผมช่างเมฆนะครับ โอ เอส เค ร้อยยี่สิบสามนะครับ แล้วเพลงโรงเรียนที่ชอบอ่ะ ชอบเพลงโรงเรียนอะไร ขอสักหนึ่งเพลงหนึ่งท่อน
รีบลุกแล้วกันครับ
อ่า
ฟังแล้วคิดถึงแบบสมัยเวลาขึ้นสแตนเชียร์จตุ
อ่า
รู้สึกเพลงนี้ฟังแล้วมันแบบฮึกเหิม
ตอนที่นักบอลเรากำลัง
กำลังจะยิงตู
หรือโดนนำก่อนเนี่ยมึงรีบลุกรีบลุกเร็วๆ
แน่
บุญเอกอ่ะบุญเอกชอบเพลงอะไร
ผมชอบเพลงสีงามครับ
อ่ะสักท่อนหนึ่งนี้
สีงามอารามรู้ชมพูฟ้า งามอยู่ได้แค่นี้ครับลืมเนื้อแล้ว
สำหรับผมนะชอบเพลงชมพูฟ้าอะไร เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของเด็กสวนกุหลาบเวลาใครเสียไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะไปร้องเพลงนี้หน้าศพรุ่นกูต้องมันจากไปหลายๆคนแล้ว
ยามสนธยา สิ้นแสงระวีส่องล่าโอถึงเวลา แล้วสิเรา